เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับผม วันที่1เพื่อนๆทราบไหมครับ คือวันอะไรครับผม วันหวยออกนั่นเองไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่แค่วันหวยออก มันคือวัน April Fool Day นะครับ และที่สำคัญนะครับผมของ Summoners War เนี่ย มีของมาแจกนะครับผม แต่ว่ามาแจกเนี่ยนะช่อง BLUECHANEL เราไม่ Happy Fool Day แน่นอนนะครับผมเราเอา ความจริงมาให้ดูนะครับ นี่เลยนะ ก็เรียกว่าครับนะครับ ผมไปกดที่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะใครเข้าเกมมานะครับ ผมเพิ่งเห็นตอนเช้านะ แต่ว่าผมรีบไปทำงานผมอ่านให้ไม่ทันก็เลยกลับมาให้ตอนเย็นแล้วกันนะครับ เผื่อว่า ใครที่ยังไม่ได้กดนะ ก็มาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับอ่ะกดตรงนี้นะครับ นี่แนะนำนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับผม <laughs> เรียกว่าบาบาลักคิงราชินีลุงถือนั่งโคตรเท่เลยนะครับผมอ่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องนะ แล้วก็กดไปนะครับเพื่อนๆก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ คือได้ทุกคนนะได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ scroll 5 อันนะ scroll ส้ม 5 ใบแล้วก็เพชร100นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเปิดเลยแล้วกันนะครับผม ของเด้งเข้าไหมหรือว่าเด้งเข้ากล่องเลยนี่เลยเพื่อนๆนะครับ เนี่ยผมมี scroll อยู่ประมาณนึงแล้วด้วยนะของเดิมนะเดี๋ยวเราจะลองเปิดแค่5ใบไหมแล้วที่เหลือเราเก็บไว้ไหม ผมไปที่110นะครับผมแล้วก็มาเมื่อกี้เราตี guild war วันนี้ผมตี ยับยับเลยนะเกือบชนะเนี่ยถ้าวันนี้นะผมไม่ติดงานแล้วผมไม่ลื่นนะทุกคน guild war war time ชนะไปแล้วนะครับต้องขอโทษ สมาชิกกิลด้วยนะเผอิญนะติดงานนะครับเช้าก็ไม่ได้มาช่วยวอล นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปกดรับกล่องนี้แล้วเดี๋ยวมาเปิดกันนะเพื่อนๆนะ ง่ายๆไม่ยากใช่ไหมเมื่อสักครู่ดูทันเนาะวิธีการรับนะครับ ก็เนี่ยมากดตรงนี้นะแล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะเราก็จะได้ของนะครับ กดรับไปป้าบก็ให้นะครับ ของก็จะถูกส่งไป ส่งมาแล้วนี่อ๋อส่งมานี่ทุกคนนี่นะครับเมื่อกี้ผมลืมกดรับนะคือนะครับผมนี่รับแล้วนะครับ รับแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะเมื่อกี้ <laughs> ยังไม่เข้านะมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิด scroll กันนะครับ ก่อนเปิด scroll เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกดไอ้นี่ก่อนสงครามยึดครองก่อนนะรับของก่อน เอากล่องไหนดีอะกล่องนี้ไม่มีคนได้เลยเนาะเอากล่องแรกแล้วกันนะเปลี่ยนบ้างนะครับ จริงๆผมก็จะกดแถวกล่องคุณ TikTok แหละนะแต่เผอิญกดไม่ทันนะครับมีคนกดไปแล้วโอ้โหโอ้โหอย่างเกลือเลยทุกคน นะครับ จริงๆผมไม่เคยได้ของดีๆจากไอ้นี่เลยนะในสงครามยึดครองนะครับผม มีใครได้5ดาวไหม5ดาวออกกันเยอะนะ สูตรวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราลองหมุนแล้วกัน เปิดไปหมดเลยแล้วกันเนาะสกอร์ไม่ต้องเก็บหรอกนะเพื่อนๆเนาะ7ใบใช่ไหมแต่เมื่อกี้เรารับแล้วใช่ปะ เมื่อกี้เรารับก็ได้7เหรอ อ๋อนี่ไงอยู่นี่ไม่ได้รับนะครับก็ว่าอยู่ทำไมมันเท่าเดิมนะก็ได้เพชร100แล้วก็สกอร์5ใบนะครับไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม แสงแรก คน เงียบกริบครับผม 110 ของจริงนะครับ เอาผ่าแล้วนะครับผมโอ้โหถ้าไม่ผ่าเนี่ยผมจะไปกดแสงมืดอยู่แล้วนะ เรียบร้อยนะครับ ปีผมไม่เคยแตกเลยเพื่อนๆ ย้ายแนวไปแนว PF ไป ขอ DK มืด หน่อยครับ คอมทู อัดนะครับผมมาคอมทูอัดผมขอ คนอื่นๆนะผมเห็นเขาได้กันไปเยอะมากเลยนะผมขอวนอีกสักรอบก่อนเนาะ ใบเดียวดูว่าจะเสียวได้หรือเปล่านะครับขอแค่ผ่าเพื่อนๆโอ้โหกิบเลยครับ เหมียวมันเมา PF ทำไมไม่ผมแบบคนอื่นบ้างผมก็อยากได้เขาบ้างนะ5ดาวนะครับ เรียบร้อยพัดลมนะครับจบแล้วนะครับผม มานี่ขนาดเปิดซะเยอะเลย ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ส่วนหินมโนก็ยังเหมือนเดิมนะผมคอยผู้กันน้ำนะครับนานะอะไรพวกนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคืนนี้เจอกันใน stream นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม